เรื่องราวคดี ของสสไอซ์ บอกให้เห็นครับว่า ในแง่ของวุฒิภาวะทางการเมือง ของคนหนุ่มคนหนุ่มคนสาวใหม่ บางคนนะฮะไม่ใช่ทุกคน การนำเสนอเนี่ยบางที จะเรียกภาษาบ้านๆแม่จะเอาเอาคำอะไรมาแทนคำว่าฉ่ำอะ คือ เอามันนะ แต่ว่าผลนี่เป็นยังไงไม่รู้นะ สำหรับคนแก่อย่างผมดูเนี่ยเป็นอย่างนั้น แต่สำหรับความคิด ของระดับหัวหน้าพรรค อย่างคุณพิธานี่โอ้ลึกซึ้งครับ คือ การต่อสู้นี่ หนักแน่นลึกซึ้ง มากกว่าน้องๆอันธรรมดาครับก็ลูกพรรคเนี่ยใช่ไหมฮะ ไอ้ที่ผมมาพูดนี่ไม่ใช่ว่าเชียร์คุณพิธานะในฐานะเป็นอดีตที่ปรึกษาผมนะครับ คุณพิธาได้ นำเสนอ วิพากษ์วิจารณ์ ผลงานรัฐบาลเก้าสิบวัน บางบางฉบับก็ลงร้อยวันเนาะบางฉบับก็บอกเก้าสิบ ดังนั้น <coughs> จากเรื่องที่ว่าหนึ่งหนึ่งสอง ทัวร์ลงวังฉ่ำไหม จากคดีสสไอถึงพิธาและธนาธร ว่าจริงๆสสไอที่ทำไปเนี่ย จริงอยู่ครับ เจอคดีเจอข้อเออเจอโทษหนักครับหนักทีเดียว แล้วผมก็เชื่อว่าถ้าไม่มีการนิรโทษกรรมเนี่ย ผมเชื่อว่าน้องไอซ์ ต้องติดคุกครับ นี่ไม่ใช่มาขู่นะ แต่ผมดูอารมณ์ของ เหตุการณ์ดูอารมณ์ของศาลที่สะท้อนแล้วเขียนแถลงการมานี่ ชัดเจน แต่สิ่งที่ผลตามมา ปรากฏว่า เล่นจนวังฉ่ำเหมือนกัน <laughs> ทัวร์ลงวังฉ่ำ จริงๆแล้วถ้ามาเทียบ ถ้าเทียบ ผลได้ผลเสียนะครับ น้องไอเป็นสสใหม่มีความสำคัญจริงครับ แต่ว่าเมื่อเทียบกับ ฐานะของวังวังนี่มันเทียบกันไม่ได้ นะครับเทียบกันไม่ได้เลย ดังนั้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นเนี่ย มันก็ได้ผล คือทำให้คนไม่ได้ตั้งคำถามนะ ว่าสสไอพูดอะไร แต่ ข่าวต่างประเทศทั้งหมดมองว่า อย่างนี้มันใช้อำนาจเกินไป ของวัง ผมเลยว่าทัวร์ทัวร์ลงวังฉ่ำ แต่มาถึงเรื่องธนาธร เออกับพิธาเนี่ย ปรากฏว่าพิธานี่ลึกกว่านั้น วันนี้ผมจะนำเสนอความลึกของเรื่อง นะครับ ผมเชื่อว่าพิธา รู้ถึงผลที่พิธากำลังขับเคลื่อนอยู่ แต่ว่าไม่มีทางอื่นดีกว่านี้ ถ้ายกธงขาว เรื่องหนึ่งหนึ่งสองเรื่องเรื่องอำนาจรัฐนี่ ถ้ายกธงขาวแบบไม่มีรูปตายเลยนะครับ คือเหมือนน้องไอเนี่ย ถ้าสารภาพในคดีนี้นะ รับประกันได้ว่าไม่ได้เป็นสสเลยครับ แสดงเขาเขาอ่านยุทธศาสตร์แล้วว่ายันไว้ แม้ว่าจะยันอย่างสู้ไม่ได้ในทางข้อเท็จจริง และข้อกฎหมาย ก็ยังดีกว่า ก็เลยได้เป็นสสต่อ แต่ถ้าสารภาพปั๊บลดครึ่งปั๊บติดตารางทันทีครับ ดังนั้นหัวใจจึงไม่ได้อยู่ที่ติดตารางกี่ปี แต่หัวใจอยู่ที่จะได้เป็นสสต่อหรือไม่ แล้วก็สรุปออกมาคือศาลยังไม่กล้าฟันทันที ปุ๊บ ศาลยังไม่กล้าฟันทันทีก็เลยน้องไอ้ก็เลยได้เป็นสสต่ออันนี้ยุทธวิธีถูกต้องแล้ว นะครับ อ่านมันต้องอ่านทั้งยุทธศาสตร์ทั้งยุทธวิธี เมื่อ ไอเขาไม่สารภาพและเขาสู้แม้จะไม่มีทางสู้ แต่ศาลก็ไม่สามารถจะบอกรับสารภาพแล้วเอาเลยไม่ได้ แล้วมันกระเทือน ทีนี้มาดูใหม่ ปรากฏว่า ครบเก้าสิบวันเมื่อวานนี้ คุณพิธาก็เปิดแถลงข่าว วิจารณ์ผลงานรัฐบาลเก้าสิบวัน นักข่าวก็ทิ่มแทง ให้พิธานี่ แทงเพื่อไทย แทงเศรษฐาตรงๆเรื่องประชาธิปัตย์ก็ไปถามเขาทำนองว่า ประชาธิปัตย์จะไปเป็นพรรคอะไรพิธาเขาก็ไม่ไม่ก้าวล่วงอ่านี่เทคนิคเขาใช้ได้ แล้วพอถามบอกให้ประเมินคะแนนสิพิธาบอก เขาไม่ประเมินเขาใช้คำว่าวิเคราะห์ ดังนั้นวันนี้พาดหัวข่าวนะครับ พิธาขอไม่ประเมินผลงาน เศรษฐาเพราะที่ผ่านมารัฐบาลไร้แผนชัดเจนยังมีข้อดีแต่ภาพรวมคง เร่งแก้ไขในปีหน้าในเนื้อความเนี่ยพิธาบอกเขาขอใช้วิธีวิเคราะห์ นี่ครับพาดหัวข่าว เป็นแค่เป็นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์วันนี้ทุกฉบับแต่ผมยังไม่เอามาพูดตอนนี้นะครับ เอาเฉพาะเรื่องนี้ก่อน พิธาวิเคราะห์อันนี้ ข่าวสดบอกร้อยวันรัฐรัฐบาลเศรษฐาแผนงานไม่ชัดเจนชี้โจทย์หินปีหน้าแก้เศรษฐกิจ ประชาชาติธุรกิจพิธาก้าวไกลวิเคราะห์การทำงานร้อยวันรัฐบาลเศรษฐามีทั้งผ่านและไม่ผ่าน ไทย พี บี เอส พิธาวิเคราะห์ เก้าสิบ วัน ที่ผมบอกว่าพิธารู้ แต่ว่าไอ้ตรงนี้มันยังจับต้องไม่ได้ พิธาไม่ได้เป็นวันนี้ไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคแล้ว ถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งพักหน้าที่ เห็นไหมคล้ายๆน้องไอ้นะ ที่ว่าคล้ายนี่ไม่ใช่พักหน้าที่นะ คืออยู่ในฐานะถูกกระทำอย่างแรงแล้ว แต่พิธาไม่ยอมแพ้อ่าอันนี้สิสำคัญ ความไม่ยอมแพ้ของพิธานี่แหละครับ ก็เหมือนกับคุณ คุณไอซ์ไม่สารภาพ การไม่ยอมแพ้ เสมือนหนึ่งว่าฉันไปเล่นนอกสภาอีก ยังเป็นหัวหน้าพรรค ในทาง นามธรรมแต่รูปธรรมก็คือคุณชัยธวัฒน์ตุลาธน พิธาแสดงบทบาทอย่างนี้ชัดเจนมาหลายครั้งแล้วนะครับ ท่านลองฟังผมและติดตาม เมื่อพิธาแสดงท่าทีไม่ยอมแพ้ ก็จะยอมแพ้ได้ยังไงนะครับจะยอมแพ้ก็ตายเลยนะ เออ เรื่องการเมืองเรื่องอำนาจรัฐนี้ หงอไม่ได้ครับหงอก็ตาย อย่าง น้องไอเนี่ยไม่หงอ สู้ไม่สารภาพเลยยังรอดอยู่ พิธายอมรับไม่ยอมแพ้เดินหน้าแก้ไขหนึ่งหนึ่งสอง เรื่องหนึ่งหนึ่งสองเป็นประเด็นปรากฏว่าพิธาไม่เคยถอยเลยครับ ถ้ามองอย่างคนแก่อย่างผมบอกเฮ้ยยุทธวิธีต้องถอยบ้าง ไม่อย่างนั้นมันอำพรางไม่ได้นะไม่อำพรางเลยนี่มันขึ้นนายกไม่ได้ มันผ่านเวลานั้นไปแล้ว ตอนนี้ไม่ต้องถอยนั่นแหละถูกต้องแล้วพิธาไม่มีถอยและผมเชื่อว่าเขาก็ไม่ถอย ในทางยุทธวิธีก็ไม่ถอยเพราะวันนี้ไม่ได้เป็นนายกอยู่แล้ว นะครับ พิธาให้สัมภาษณ์รอยเตอร์แน่ ย้ำก้าวไกลไม่ถอยแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง อ่า นะครับ บี บี ซี บอกมองรอบด้านแก้มาตราหนึ่งสองเงื่อนไขสกัดก้าวไกลขวางพิธานั่งนายกคนที่สามสิบ อันนี้มันชัดเจนนะชัดแล้ววันนี้ยิ่งชัด ผมน่ะเป็นคนพูดครั้งแรกเลยว่าพิธาไม่ได้เป็นนายก เพราะหวังเขาไม่ให้เป็นโอ้โหเพื่อนๆด้อมส้มโกรธผมใหญ่ ผมไม่ได้ไปบูลลี่พิธาเขาเป็นที่ปรึกษาผมผมก็อยากให้เขาเจริญ แต่ที่ผมพูดก็คือต้องพูดความจริง ต้องประเมินสถานการณ์จากความจริงเราถึงจะวางแนวได้ ผมทำหน้าที่สุนัยทีวีทำหน้าที่บอกความจริงให้รู้ และวันนี้จะบอกอีกเรื่องหนึ่งฟังนะ ปรากฏว่า พวกสื่อติ่งวังทั้งหลายเตรียมทิ่มพิธาเต็มที่ตั้งแต่อดีตเลย ตอนที่ แข่งขันนายกเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย ผู้จัดการจ้อเลย ผู้จัดการบอกพิธาพิธาจ้อ ซี เอ็น เอ็น นี่มันบูลลี่เต็มที่นะ อ้างต้องแก้หนึ่งหนึ่งสองรักษาสถาบันตามมาตรฐานสากล วังวังก็คงไม่เชื่อ ไทยโพสต์เหมือนกันเลยไหม พิธายันแก้หนึ่งหนึ่งสองบอกก้าวไกลจะดำเนินการเอง ที่ผมบอกตรงนี้ย้ำตรงนี้เพราะว่า พอวันนี้พิธายังเดินหน้าต่อ สร้างคะแนนให้แก่ก้าวไกลซึ่งเป็นเรื่องที่ถูกต้อง สิ่งที่จะตามมาคืออะไร ความหวาดกลัวของชนชั้นปกครองไทย ที่กลัวว่าพิธาจะกลับมาเป็นนายกได้อีก ความหวาดกลัวนี้ไม่สามารถจะเยียวยาได้ ด้วย ด้วย กลัวว่าถ้าเกิดทำไปแล้วเดี๋ยวจะเกิดวิกฤตอย่างนั้น ชนชั้นปกครองไทยไม่กลัวครับ มันถึงได้เกิดรัฐบาลได้เรื่อยๆไง เขาไม่แคร์ ถ้าเขารู้สึกว่าเป็นอันตรายแต่เขาทำทันที ดังนั้นเรื่องอำนาจรัฐ ของรัฐราชาธิปไตยเนี่ย มันจึงละเอียดอ่อนยิ่งกว่าประชาธิปไตยครึ่งใบนะ วันนี้โครงสร้างที่ผมบอกว่าเป็นราชาธิปไตยแล้วเนี่ย ถึงต้องอ่านเกมการอ่านการเมืองว่ามันละเอียดอ่อนยิ่งกว่าเขาจึงไว้พิธาไม่ได้หรอกครับ เชื่อผมเถอะ เว้นแต่ว่า ประชาชนผนึกกำลังกันแล้วสร้าง การนิรโทษกรรม เป็นพลังต่อรองขึ้นมาได้นั่นแหละ การเมืองถึงจะขยับไปได้อีก แต่ขณะนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ยังไม่ได้ยิ่งมาทำให้แตกกันระหว่างด้อมส้มกับด้อมแดงเรียบร้อย เรียบร้อย และคนเรียบร้อยคนแรกไม่ใช่เพื่อไทยเรียบร้อยคนแรกคือก้าวไกล พิธา ดังนั้น เขามองแล้วว่า เมื่อพิธายังไม่ถอย ให้พักหน้าที่แล้วก็ยังขับเคลื่อนซึ่งเป็นสิทธิ์ของเขานะ สิทธิ์ของพิธาที่เขาจะขับเคลื่อน เขาจะหาคะแนนให้พรรค เอ่อ ให้ให้พรรคก้าวไกลนี่เป็นสิทธิ์ของเขา แต่ว่า ผู้ปกครองรัฐไทยนี่เขาไม่ไม่แคร์ครับ พอพิธาบอกว่าประเมินผลโอ้ ท่านเศรษฐาตอบโต้ทันทีครับ ไม่ใช่ตอบโต้ที่เมืองไทยนะตอบโต้จากญี่ปุ่นเลย นี่ครับลงข่าวมติชน ยันรัฐบาลมีรถแมพสามเดือนผลงานชัดเศรษฐาสวนพิธา ตรงนี้เนี่ย ที่ตอบโต้ได้เพราะอะไรเพราะนักข่าวเขาอยู่สองฝั่งนะครับ เขาก็เอาคำถามนี้ไปถามเศรษฐา ว่าจริงๆแล้วนะ ทีมงานเศรษฐาฟังผมสักนิด ขณะที่ไปเยี่ยม เจริญสัมพันธไมตรีญี่ปุ่นเนี่ยอย่าเอาข่าวพิธามากลบข่าวรัฐบาล อ้าวเทคนิคมันต้องอย่างนั้นสิครับ ข่าวเจรจากับญี่ปุ่นมันเป็นมันเป็นบวกอยู่แล้ว ได้ผลงานได้การลงทุนเป็นบวกอยู่แล้ว พอเศรษฐาโป๊ะ ใส่เท่านั้นเอง กลายเป็นเรื่องเศรษฐาสวนพิธาเลย อ้าวข่าวที่เจรจากับนายกญี่ปุ่นตกข่าวนี้ไปแล้วเห็นป่ะ ต้องเป็นการเมืองหน่อยครับทีมงานของท่านเศรษฐา แล้วก็มีการสวนกัน ผมคงไม่ต้องอ่านรายละเอียดแล้วทั้งนั้น แต่พิธาแสดงความฉลาด ฉลาดพูดฉลาดกำหนดประเด็น ท่านใช้คำว่า วิเคราะห์ผลงานรัฐบาลเศรษฐาด้วยแนว ด้วยด้วยกรอบห้าคิด ด้วยกรอบห้าคิดนะ ฟังดูดีๆฟังผิวเผินแล้วบอกโอ้พิธานี่ หวังดีต่อรัฐบาลมาก ชมรัฐบาลเลยตั้งแต่ข้อหนึ่งแต่ข้อสองสามสี่ห้า เสียดเสียดเสียดเศรษฐาหมดเลยครับ <laughs> ถ้าใครจะรู้จักพิธา ว่าเก่งไม่เก่งฉลาดไม่ฉลาด แต่เป็นความฉลาดที่ อำนาจพิเศษเขาไม่ชอบเพราะคุณจะ แก้ไขหนึ่งหนึ่งสอง แล้วแถมยังได้ประชาชนยังให้คะแนนอีก หลังจาก เสนอนโยบายแก้หนึ่งสอง ดังนั้นเขา เขาวางใจไม่ได้เลยครับ เรื่องนี้มันถึงจุดสำคัญนะ วันนี้พิธาบอกเออผมจะเปลี่ยนแล้วไม่รู้จะเปลี่ยนไปทำไมนายกไม่ได้เป็นแล้ว ถ้าถ้าจะอำพรางต้องอำพรางตั้งแต่ต้น นี่ไม่อำพรางมาถึงตรงนี้ผมเห็นด้วยกับพิธาแสดงไปเลย นะครับ คำว่าห้าห้าคิดนี่แค่ตั้งประเด็นก็รู้แล้วครับ อันที่หนึ่งคิดดีทำได้เออฟังดูดีเว้ย อันที่สองคิดไปทำไป เอ็ไม่ค่อยดี แสดงว่าไม่ได้มีแผนคิดไปทำไปทำวันต่อวันเห็นเห็นหรือยังครับนี่คือภาษาเขา อันที่สามคิดสั้นไม่คิดยาว เฮ้ย อันนี้แหละทิ่มเต็มเต็มแล้ว อันที่สี่คิดใหญ่แต่ทำเล็ก อันที่ห้าคิดอย่างทำอย่าง <laughs> อย่างนี้เราว่ากันเต็มเต็มเลย แต่ไปดูเนื้อความแล้วนี่ ภาษานี่ นุ่มนวลนะ วันนี้ถ้าจะเปรียบพิธาเก่ง ในทางฝีฝีปากนะ ฝีมือนี่ผมยังไม่รู้ครับ เพราะตอนที่เป็นที่ปรึกษาผมผมไม่ได้ไปบริหารอะไรนี่ แต่ฝีปากนี่เทียบเลยนะ เหนือชวน ถ้าจะใช้คำจำกัดความ นายชวนลูกแม่ท้วน ที่เรียกว่า คารมใบมีดโกนอาบน้ำผึ้งเนี่ยนะอันนี้ผมไม่ต้องพูดละใบมีดโกนนี่ นายชวนลูกแม่ท้วน แต่ว่าพิธาลูกฮาร์วาร์ด เป็น ศิษย์เก่าฮาร์วาร์ด ลูกมอฮาร์วาร์ดโอ้ ในชวนแค่ธรรมศาสตร์นะอันนี้ฮาร์วาร์ดนะ แล้วฝีไม้ลายมือภาษานี่ เก่ง ไม่แพ้กันเลยนะในการเรียงเรียงคำถ้อยคำต่างๆดังนั้นถ้าจะรู้จักคุณ พิธาว่าเก่งแค่ไหนก็ดูในชวนลูกแม่ท้วนอันนี้ ชวนลูกฮาร์วาร์ดกันเลย เก่งกว่า อันที่หนึ่งคิดดีทำได้เเริ่มที่หนึ่งโปรยยาหอม ชมครับ ช่วยเหลือตัวประกันชาวไทยในอิสราเอล คือสิ่งที่รัฐบาลทำได้ดีจัดหาวัคซีนทำได้ดีแก้ปัญหาหนี้นอกระบบทำได้ดี นะครับ เข้าใจ พอมาสองปั๊บ คิดไปทำไปเอาเลยสิ การปรับเปลี่ยนไปไปมามาไม่ว่าจะเป็นที่มาของเงินเรื่องเทคโนโลยีเงินดิจิตอลหาว่าปรับไปเปลี่ยนมาเป็นวันๆไป อันนี้ท่านไปดูเองก็ได้นะครับเพราะผมให้ท่านดูเนาะ อันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สอง ที่ผมไม่อยากวิจารณ์คืออะไร คือพอพูดไปวิจารณ์ไปเนี่ย ผม ด้อมผมวิจารณ์แล้วไปเชียร์ พูดดีกับพิธา ด้อมแดงก็บอก เดี๋ยวนี้สุนัยขายแล้วไปเป็นส้ม ถ้าขยับนิดหนึ่งเอียงไปวิจารณ์พิธาด้อมส้มก็บอก สุนัยเพื่อไทยนี่วะ ไม่วิจารณ์แม่งเลยหมดเรื่อง <laughs> รำคาญ <laughs> ไปอ่านเอง เพราะเป้าหมายของผม มันอยู่ที่ ทำยังไงให้ประชาชน ฝ่ายประชาธิปไตยทั้งด้อมส้มด้อมแดง สามัคคีกัน พิธาเขาเฉ่งเศรษฐาเป็นหน้าที่ของเขา เพียงแต่เขาไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคแล้ว เขายังเฉ่งอีก ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ว่ามันจะทำให้ พรรคก้าวไกลเด่นขึ้น พิธายังอยู่ในกระแส แล้วนั่นคืออันตราย ปรากฏว่าไก่ที่ตีชนะ แล้วยังขึ้นขันไม่หยุดเนี่ย มันหนีไม่พ้นด้วยนะอีเหยี่ยวไม่จะเฉียวเอาแต่ว่าวันนี้บอกไม่ขัน ก็จะถูกจับลงหม้อแกงอีกเหมือนกัน ไม่ได้อีกเหมือนกันลำบากครับสำหรับพิธานะ เศรษฐาก็โต้ครับนี่สอบอกคิดไปทำไปก็คือเรื่องเงินดิจิตอล อันที่สามคิดสั้นไม่คิดยาว เกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่าย ของพี่น้องเรื่องค่าไฟค่าพลังงาน สี่คิดใหญ่ทำเล็ก คือเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไม่ว่าจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์หรือการบริหารท่องเที่ยวผ่าน วีซ่าฟรี นะฮะ ห้าคิดอย่างทำอย่างส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการเมืองเช่นร่างรัฐธรรมนูญจะทำประชามติที่มาของสสรแล้วก็ ไม่ชัดเจนว่าจะเอายังไง เอาเอายังไง ก็ วังเขาต้องการอะไรเขามองอยู่ ถ้าท่านบอกเอาก็ทำตามวังมันก็คนก็ไม่ชอบก็ถูกครับถูกแต่ถ้า แต่ถ้าไม่ทำตามอำนาจรัฐหลัก ระหว่างนี้นะ ระยะผ่านนี้นะ อาจจะพังก็ได้ ผมผมมองการเมืองว่า คนที่อยู่ในวงการอำนาจขณะนี้มองว่า ดู ดูเบื้องบน ว่า โอกาสที่จะเกิด อำนาจผ่อนคลายได้ยังไงบ้าง อันนี้สำคัญมาก อย่าไปมองว่าเฮ้ยอะไรก็มองแต่วังมองแต่ว่าไม่ใช่ขณะนี้มันเป็นระบบราชาธิปไตยครับ ดังนั้น สิ่งที่พิธาบอกแต่ละอันเนี่ย เป็นสำนวนที่ใช้ได้ แล้วก็ เป็น ประเด็นดีครับแยกเป็นประเด็นประเด็น นะฮะ เขาเรียกว่าห้าคิดเนาะแล้วก็ นำหน้าด้วยคิดอย่างนี้ คิดดีทำดีคิดดีทำได้คิดไปทำไป เฉพาะภาษาเนี่ยมันดึงดูดใจแล้ว ปรากฏว่า ผมไม่อ่านรายละเอียดนะ เศรษฐาก็ตอบโต้ แต่การตอบโต้ของเศรษฐาอย่างที่ผมบอกว่ามันมัน ไม่อยู่ในจังหวะ เพราะกำลังไปเยี่ยม ญี่ปุ่นอยู่ ผลงานจากญี่ปุ่นเนี่ยมันจะส่งผลกลับมาเอง แล้วคนจะคิดได้เองว่าเฮ้ยก็อยู่เป็นฝ่ายค้านอยู่ก็พูดอย่างนี้ได้ นี่เขามีผลงานใช่ไหม อ่าแล้วงั้นทำไงให้ เดี๋ยวเสื้อแดงบอก เราให้เศรษฐาถูกด่าฝ่ายเดียวแล้วไม่ใช่ครับ มีตัวรอง ใช้ตัวรองตอบโต้กับเขา มันจะได้เล่นข่าวคนละระดับกัน เข้าใจไหม เออ แล้วอันนี้เป็นยุทธวิธีที่ฝ่ายประชาธิปไตยต้องเข้าใจ เพราะ ฝ่ายติ่งวังติ่งเผด็จการนี่ เขาเขายังสามัคคีฝ่ายหนึ่งทำลายอีกฝ่ายหนึ่งนะ วันนี้เขารู้ หนังสือพิมพ์ที่เกลียดพิธาที่สุด เกลียดพรรคก้าวไกลที่สุด ไม่มีทางชมได้เลย คือไทยโพสต์ครับ แต่ไทยโพสต์ยังฉลาดใช้ยุทธวิธี ยกพิธา ทิ่มเศรษฐาครับเห็นหรือยัง แล้วทำไมเสื้อแดงเสื้อส้มถึงโง่กว่าเขาล่ะครับ ฮะ ขบวนการประชาธิปไตยทำไมโง่กว่าพวกนี้เล่า ไปทะเลาะกันทำไม ไอ้เจ้าไทยโพสต์นี่นะไอ้เปลวสีเงินเนี่ย มันไม่ชอบทั้งเพื่อไทยทั้งก้าวไกล แต่วันนี้มันรู้ว่าอะไรต้องทำลายก่อน ทำลายก่อนคือทำลายเพื่อไทยก่อน พอพิธาพูดเรื่องคิดอย่างทำอย่างมันจับมาพาดหัวเลยฮะ เขาบอกคิด คิดดีทำเป็น ไม่เอาอ่ะกูเอาคิดอย่างทำอย่างเนี่ยซัดเลยเห็นไหมฮะ นี่ไง คิดอย่างทำอย่าง พิธาสอนรัฐบาล เศรษฐา ยกย่องพิธาเลย ถามว่ายกย่องจริงป่ะเปล่าไปเกลียดยังไงขี้ เข้าใจนะฮะ ดังนั้นสิ่งที่ผมบอกกับท่านนี้แหละครับว่า ท่านเศรษฐา แถลงตอบโต้ ก็แถลงตอบโต้แบบรัฐบาลนะ ไม่ไม่แจ้งประเด็นเป็นข้อๆเพราะเท่าที่ดูเนี่ยทักษะการพูด การจับประเด็นอันนี้บางทีมันมัน มันไป มันไปสอนกันไม่ได้นะ ท่านเศรษฐา ผมว่าถ้าเศรษฐานี่โต้กับพิธานี่แพ้นะ อย่าไปปะดาบกันโต ตรงต่อตรงต่อตรงนะ ถ้าจะประดาบ ไปปะเลี่ยงๆพิธาฟันมา ฉันอยู่ญี่ปุ่นสร้างผลงานจากญี่ปุ่นมา ใครก็รู้ครับว่าฝ่ายค้านทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้นอกจากพูด และพิธาเขารู้จังหวะถ้าพูดมากเรื่อยๆเดี๋ยวเจอคำว่าดีแต่พูดอีก <laughs> ดังนั้นเรื่องนี้เนี่ย เศรษฐาก็พูดว่าผมทำงานมีผลงานชัดเจน นะครับผลงานเก้าสิบวันชัดเจนเรื่องนั้นเรื่องนี้เรามีนโยบายโอ้พูดไปก็มันก็เหมือนท่องศีลห้านะ บางทีคนไม่ฟังเพราะคนชอบมันมัน แล้วนักข่าวชอบจับให้ปะทะกัน บางทีนึกไม่ออกนึกแบบพลเอกเปรม กูไม่ตอบโต้กูอยู่กูเงียบๆเงี้ย แล้วทำงานไปยิ่งเศรษฐานี่มีมีภาษีกว่าเปรมเพราะเป็นนักธุรกิจแล้วทำงานจริงขยันจริง ขับเคลื่อนจริง แล้วก็รู้จังหวะจะโคน บางทีก็ฟัด เหวี่ยงเอาเหมือนกันเรื่องหมูเถื่อนอ่าเรื่องหนี้เล่นงานหนี้เหมือนกัน นะผมรับไม่ได้ขึ้นค่าแรงสองบาท ซื้อไข่ยังไม่พอผมรับไม่ได้เอออย่างนี้ก็มีเทคนิคเอออย่างนี้ได้คะแนนแล้ว อย่าเอาคะแนนจากการไปปะทะ คำต่อคำ กับคนที่เขาถนัดเรื่องนั้นกว่า ถ้าท่านเศรษฐาไม่เชื่อผมแล้วจะเจ็บตัว ทำในสิ่งที่ผมบอกแล้วท่านจะได้ประโยชน์ท่านจะได้คะแนน เพราะว่า พิธานี่ ระดับชวนลูก ชวนลูกฮาร์วาร์ดนะไม่ใช่ชวนลูกแม่ท้วน <laughs> และสิ่งที่ มองการเมืองให้ไกล ยิ่งพิธาแสดงความสามารถ ทำให้ประชาชนรักมากขึ้น ทำให้ประชาชนเชื่อถือมากขึ้น คดีหนึ่งหนึ่งสองจะเข้มงวดมากขึ้น คดียุบพรรคจะเคร่งครัดมากขึ้น คดีที่จะใช้ยุทธศาสตร์ทำลาย จากชนชั้นนำไทย บุกอำนาจลึกลับนี้ จะแรงมากขึ้น ถามว่าพิธารู้ไหมรู้ครับแต่ไม่มีทางอื่น นี่คือปัญหาใหญ่ที่ผมจะบอกกับเพื่อน แฟนคลับส้มและแฟนคลับแดงขอให้ท่านได้ ในฐานะเป็นฝ่ายประชาธิปไตยเข้าใจปัญหาร่วมกัน แล้วการรักษา การปกป้องดอกผลของประชาธิปไตยทั้งพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยนี้ จะต้องผ่านการมองยุทธศาสตร์ที่ลึกซึ้ง ไม่เช่นนั้นจะพังทลายครับ เหมือนอย่างที่ คุณธนาธรบอก อนาคตอยู่ในมือของกลุ่มนำแกนนำของทั้งสองพรรคนี้ วันนี้อดทนนะครับ อำนาจรัฐไทยไม่ไปไหนมันต้องอยู่ในกระบวนการของฝ่ายเสรีนิยมอย่างแน่นอนฝ่ายประชาธิปไตยอย่างแน่นอนแต่ระหว่างนี้เป็นระยะผ่าน ที่ผมบอกกับท่านแล้วว่าสถานการณ์วันนี้ อำนาจรัฐของวัง ไม่แข็งแรงครับ ใจเย็นๆและทุกอย่างเราจะค่อยๆมองการเมืองกันต่อไป